ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มีคนทักสอบถามมานะคะ ว่ามีสูตรป้องกันเชื้อราในดินหรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะพี่ตีมีสูตรนะคะ ในการป้องกันเชื้อราในดิน 3 สูตรด้วยกันนะคะ ถ้าหากว่าในดินนะคะมีเชื้อรานะคะทำให้ต้นไม้พืชผักนะคะ ที่เราปลูกไว้นะคะ ไม่เจริญงอกงาม ไม่เติบโตนะคะ ไม่ออกผลนะคะ วันนี้สูตรที่พี่ตีมีแนะนำนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สูตรค่ะ ก็เป็นวิธี ง่ายๆเลยนะคะ เป็นสูตรวิธีการทำที่แบบปลอดภัยด้วยนะคะ เคยมีคลิปก่อนหน้านะคะพี่ตีเคยทำสูตรในการ กำจัดเชื้อรากับดอกไม้นะคะ ซึ่งเป็นดอกคุณนายตื่นสายนะคะ ได้ผลดีมากๆเลยนะคะ อันนั้นคือเขาเกิดเชื้อราขึ้นบนต้น ดอกไม้ของพี่ตีนะคะ เป็นจุดขาวๆนะคะ แต่ดอกเขายังมีอยู่นะคะแต่ว่าไม่เยอะนะคะ เป็นจุดขาวๆเพราะว่า เป็นเชื้อราที่ เป็นการติดมาจากในดินเลยนะคะพี่ตีหลังจากที่ได้ทำการฉีดพ่นไปเชื้อราก็หายนะคะ ใบเขาก็จะออกเป็นสีเขียว แล้วก็มีดอกให้กับเราเยอะขึ้นนะคะ วันนี้นะคะสูตร 3 สูตรที่พี่ตีแนะนำนะคะค่ะสูตรแรกนะคะก็จะเป็นน้ำส้มควันไม้นะคะ หลายคนคงจะรู้จักดีนะคะ โดยเฉพาะ พี่น้องที่ทำเกษตรนะคะ ก็นอกจากจะช่วยในเรื่องของการกำจัดพวกหนอนแมลงแล้วนะคะ ยังช่วยในเรื่องของการป้องกันเชื้อราในดินได้เป็นอย่างดีนะคะ อัตราการใช้ก็1ต่อ200นะคะ ใช้วิธีในการฉีดพ่นนะคะ หรือไม่ก็ถ้ามีปริมาณเป็นเยอะนะคะ ก็สามารถนำไปรดราดบริเวณพื้นดินนะคะ 7 วันต่อครั้งหนึ่งนะคะ ก็สามารถช่วยได้เป็นอย่างดีเลยนะส่วนวิธีที่2นะคะ
ค่ะนะคะ
ก็คือเป็นปูนขาวนะคะ ซึ่งสามารถหาซื้อได้ง่ายนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ พี่ตีเคยทำคลิปวิธีการใช้ปูนขาวไปแล้วนะคะ วันนี้พี่ตีก็จะพูดในเรื่องของปูนขาวในหัวข้อที่2เพิ่มเข้าไปอีกนะคะ สามารถ ปรับสมดุลในพื้นดินนะคะ ปรับสภาพดินนะคะ ก็วิธีการใช้นะคะ ปูนขาวนะคะ ก่อนที่จะทำการปลูกนะคะ ก็ใช้ปูนขาวโรยบริเวณพื้นนะคะ แล้วก็ทำการไถกลบนะคะ สามารถลดค่าความเป็นด่าง แล้วก็กรดได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ สูตรนี้นะคะดีมากๆนะคะ ซึ่งมีเกษตรกรหรือคนที่ทำเกษตรอยู่แล้วนะคะนำไปใช้นะคะค่ะ ต่อไปเป็นสูตรที่3นะคะ ก็จะเป็นสูตรโบราณเลยนะคะ ในยุคสมัยก่อนนี้จะนิยมใช้กันนะคะ นั่นก็คือใบมะรุมค่ะ ใบมะรุมนะคะ จะมีสารไนโตรเจนที่สูงมากนะคะ ช่วยในการกำจัดและก็ป้องกันเชื้อราได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนั้นยังสามารถทำให้พืชนะคะ ผักของเรานะคะ รวมทั้งดอกไม้นะคะ ที่เราปลูกไว้นะคะ มีความเจริญงอกงามเติบโตได้ดีนะคะ ดินร่วนซุยได้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านในสมัยยุคก่อนๆที่ใช้กันนะคะ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะมีการใช้นะคะใบบะลุ่มนะคะจำนวน มีมากเท่าไหร่ก็ได้นะคะคลุกเคล้ากับปุ๋ยคอกนะคะคลุกเคล้ากันดีแล้วนะคะนำไปใส่นะคะกับต้นไม้พืชผักของเราต่างๆได้ดีนะคะ เพราะว่าเขามีสารไนโตรเจนนะคะ เพิ่ม ในเรื่องของการเจริญเติบโตนะคะ ให้ดอกให้ผลนะคะ เป็นสูตรในการ ปรับสภาพและป้องกันเชื้อราได้โดยวิธีธรรมชาติที่ดีมากๆอีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านในสมัยยุคก่อนๆนะคะ เราควรนำมาใช้นะคะ ถือว่าดีนะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าเราปลูกพืชผักนะคะ ถ้าเรานำสารเคมีมาใช้นะคะ ก็จะเป็นอันตรายกับพืชผักที่เรานำไปรับประทานได้นะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ